เอาลูกชายของพลเอกยุทธ์กับพี่ชายพลเอกยุทธ์ไปที่ นิติเวชแล้วเพื่อตรวจดีเอ็นเอยืนยันว่าเป็นพลเอกยุทธ์จริงหรือไม่นะครับตอนนี้มาถึงในจุดนี้นะครับส่วนการสืบสวนติดตามตัวในต้น นะครับผู้ต้องหาสำคัญอีกคนหนึ่ง ตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนติดตามอยู่แต่เนื่องจากว่า ทีมสืบสวนนั้นเนี่ย นะครับแล้วก็ หลายหน่วยงานที่ลงมาช่วยกันเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกไปนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนหรือพี่น้องสื่อมวลชนอาจจะสับสน นะครับสับสนว่าบางครั้งก็มีการสอบถามว่าเราได้ตัวแล้วก็ขอยืนยันนะครับว่ายังไม่ได้ นะครับยังไม่ได้ถ้าได้ก็ดีนะครับผมอยากจะให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะเป็นผู้ต้องหาสำคัญถ้าได้เร็วที่สุดเราก็จะยืนยันได้ว่าคำให้การของทุกคนสามคนนั้นเนี่ย มันเป็นจริงแค่ไหนแล้วก็ได้พิสูจน์ทราบต่อไปนะครับตอนนี้ยืนยันแต่กำลังพยายามเร่งเต็มที่นะฮะแล้วก็เรามั่นใจว่าอยู่ในประเทศหรือไม่ก็ไม่มีการออกนอกประเทศ ตอนนี้4คนแน่นอนแต่เดี๋ยวถ้าได้ตัวในเพิ่มมานะครับ <coughs> ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับขอยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยกระแสออกมาอย่างไรก็ตามทางตำรวจเราขอทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ ถึงใครดำเนินการถึงที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาแกล้งปิดคดีหรืออะไรว่าเป็นลักทรัพย์เป็นชิงทรัพย์อย่างนี้มันไม่ใช่นะครับยืนยันว่าตอบสังคมได้
ซึ่งขณะนี้นะครับทางพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยานะฮะโรงพยาบาลตำรวจก็เปิดเผยว่าขณะนี้นายก้องการุณศรีประสานบุตรชายของนายเอกยุทธ อัญชันบุตรและทางนายอัครนันท์เรืองนันทวงศ์นะฮะพี่ชายของนายเอกยุทธได้เดินทางมาตรวจ DNA โดยทางแพทย์ได้มีการเก็บ DNA ที่กระพุ้งแก้มทั้งสองข้างของบุคคลทั้งสองคนนะครับโดยใช้เวลา 24-48 ชั่วโมงก็จะสามารถยืนยันได้ว่าศพที่พบนั้นเป็นของนายเอกยุทธหรือไม่ รวมทั้งได้มีการติดต่อไปทางญาติครับให้นำประวัติการทำฟันของนายเอกยุทธเนี่ยมามอบให้เพื่อทำการยืนยันศพที่พบนะครับโดยหลังจากนี้จะมีการผ่าพิสูจน์โดยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะทราบสาเหตุการเสียชีวิตและเวลาการเสียชีวิตของนายเอกยุทธที่แน่ชัดนะครับ
ครับสาเหตุสำคัญที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยต้องมีการตรวจสอบ ศพของคุณเอกยุทธอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปตรวจร่องรอยการทำร้ายร่างกายว่าตรงกับคำให้การของผู้ต้องหาก่อนหน้านี้หรือไม่ในเรื่องของการสังหารนะครับเพราะว่าจะเป็นข้อมูลสำคัญในการนำไปสู่การคลี่คลายคดีเพราะฉะนั้นก็ต้องรอเปรียบเทียบ DNA หลักฐานการทำฟันรวมไปถึงหลักฐานการเสียชีวิตของคุณเอกยุทธด้วยเพื่อจะนำมาประกอบกันแต่ว่าหลักฐานที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ตำรวจจะต้องมีการติดตามก็คือเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดรวมไปถึงนายสุทธิพงศ์หรือว่าเบิ้มนะครับซึ่งคนนี้ยังหลบหนีการจับกุมอยู่คนนี้ก็เป็นกุญแจดอกสำคัญเพราะว่าใช้เชือกรัดรองเท้าเนี่ยไปรัดคอคุณเอกยุทธนะครับตำรวจก็ยังเชื่อว่า
ครับ
ยังไม่ได้มีการหลบหนีออกจากประเทศแต่อย่างใดนะครับก็ต้องมีการจับกุมกันต่อไปวันนี้มีข่าวว่าทางบชน.จะนำตัวผู้ต้องหาทั้ง3คนนะครับที่จับกุมได้เนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่มีคำยืนยันแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าตำรวจเองก็ยังรอหลักฐานให้สมบูรณ์มากขึ้นในการทำคดีของคุณเอกยุทธ
ครับ
อัญชันบุตรซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตำรวจก็จะมีการแถลงปิดคดีแต่วันนี้ไม่ได้เป็นการแถลงปิดคดีครับเป็นการแถลงเพื่อชี้แจงความคืบหน้าการดำเนินคดีการลอบสังหารหรือว่าอุ้มฆ่าคุณเอกยุทธ อัญชันบุตรเท่านั้นนะฮะ
ครับ ซึ่งวันนี้นะขณะนี้ผู้ที่ถูกจับอยู่ก็มีนายสันติภาพเพ็งด้วงนายชวลิตวุ่นชุมนายทิวากรเกื้อทองและจ่าสิบเอกอิทธิพลเพ็งด้วงและนางจิตอำไพเพ็งด้วงพ่อและแม่ของนายสันติภาพนะครับก่อนหน้านี้นายสันติภาพได้มีการขอตำรวจอยากจะพูดคุยกับคุณพ่อนะฮะก็คือจ่าสิบเอกอิทธิพลเพ็งด้วงเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้พูดคุยกัน30นาทีจากนั้นก็แยกกันคนละห้องขังเพื่อป้องกันการติดต่อกันนะครับส่วนอีก2คนนะฮะที่ก่อเหตุก็คือนายชวลิตวุ่นชุมและนายทิวากรเกื้อทองตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้แยกทั้ง2คนไปฝากขังไว้ที่สน.อีกสน.หนึ่งนะฮะเพื่อป้องกันการติดต่อกันเช่นเดียวกันซึ่งทั้ง4คนนี้โดยเฉพาะนายสันติภาพก็ยังยืนยันว่าก่อเหตุเพียงแค่4คนเท่านั้นนะครับ
ครับ
ว่าขณะนี้ยังหลบหนีอยู่อีก1คนก็คือนายเบิ้มนะฮะ
ครับ
ตำรวจก็ต้องตามตัวมาทั้งนายเบิ้มและทางกล้องวงจรปิดดูว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นจะมีการไขคดีนี้ยังไงบ้างนะครับ
ครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับพนักงานสอบสวนของสน.วังทองหลางก็ได้ควบคุมตัวจ่าสิบเอกอิทธิพลเพ็งด้วงแล้วก็นางจิตอำไพเพ็งด้วงพ่อกับแม่ของนายสันติภาพมาสอบปากคำที่สน.วังทองหลางนะครับโดยมีทีมทนายเข้ามาร่วมสอบปากคำด้วยมีนายทหารพระธรรมนูญมาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับจนกระทั่งเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตอน6 โมงการสอบปากคำก็เสร็จนะฮะโดยจ่าสิบเอกอิทธิพลเนี่ยพ่อของนายสันติภาพก็ยอมรับแล้วครับว่าหลังจากที่ลูกชายได้ไปสังหารไปฆ่าคุณเอกยุทธเสร็จแล้วก็นำเงินมาฝากไว้จากนั้นก็นำเงินไปฝากไว้ต่อกับลุงนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางรองโฆษกกองทัพบกนะครับพันเอกวินไทยสุวารีก็ยืนยันว่าในทางการสอบสวนทางกองทัพไม่ได้นิ่งนอนใจครับก็มีการส่งนายทหารพระธรรมนูญเข้ามาร่วมสอบปากคำด้วยโดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบในพื้นที่รอบบ้านพักของจ่าอิทธิพลรวมถึงในที่ทำงานตั้งแต่วันเกิดเหตุเพื่อที่จะดูว่ามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่แล้วก็ทางกองทัพเองก็ยืนยันว่าการที่ทีมทนายออกมาตั้งข้อสังเกตว่ามีคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องทางกองทัพเองก็พยายามที่จะหาข้อมูลเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ
ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นกับคดีของคุณเอกยุทธ อัญชันบุตรต้องถือว่าอยู่ในความสนใจของสังคมครับเพราะว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทีมทนายของคุณเอกยุทธก็คือคุณสุวัตร อภัยภักดิ์หลังจากนี้ก็เตรียมที่จะหาหลักฐานแล้วก็ไปปรึกษากับทีมญาติว่าจะ
ครับ
วางแนวทางการต่อสู้อย่างไร ถ้าเผื่อทางตำรวจเองเนี่ยได้ข้อมูลได้หลักฐานที่เป็นฮาร์ดดิสก์จากกล้องวงจรปิด แล้วเชื่อว่านายสันติภาพลงมือเพียงคนเดียวทางทีมทนายก็จะไม่เดินหน้าต่อสู้
ครับ
แต่ถ้ามีหลักฐานเด็ดซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด เห็นว่ามีคนร่วมลงมือก่อเหตุมากกว่า 4 คนทางทนายก็จะต่อสู้ต่อไป
ครับ
แต่ว่าเท่าที่คุยเบื้องต้นนี้ ทางทีมญาติของคุณอายุก็บอกว่ากลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ